สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้มพาลูกค้ามาดูตัว สี่ ประตูทรงต่ำนะคะ เกรด Lda Auto ของเรา สีนี้จะเป็นสียอดฮิตนะคะ สีเทาแลมโบ ราคาของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน ลูกค้าสามารถเลือกได้ สอง สีนั่นก็คือสีเทาแลมโบสีนี้แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วในส่วนสีขาวไซบีเรียนนะคะ ราคาจะถูกกว่าสี สอง สีนี้ไป เจ็ดพัน บาท จะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวของเรา ตัวนี้รถแต่งพร้อมที่จะส่งมอบลูกค้าแล้ว แต่อยากเอามาให้ลูกค้าดูก่อน ทุกคนดูก่อนเนาะว่าสเปคเป็นยังไง รูปร่างลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะ built-in กับตัวเปิดฝาท้ายของเรานะคะ แล้วในส่วนของตัวภายใน ปุ้มจะพาไปดูนะคะ ดูด้านหลังก่อนดีกว่าเนาะ ตัวนี้ฟิล์มของตกแต่งติดเรียบร้อย ลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะว่าเบาะพับนะคะ เบาะสามารถปรับพับขึ้นลงได้นะคะ จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมของเรานั่นเอง แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นพับขึ้นได้อีกนะคะ ลูกค้า ของใส่ของอเนกประสงค์ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นโซนด้านหลังของตัวรถนะคะ แล้วในส่วนข้างหน้านะคะ จะเป็นตัวนี้ ด้านหน้านะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมททั้งสองลูกเลยนะคะ และในส่วนของหน้าจอ ดี วี ดี มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังเลย ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยวปุ้มพาลูกค้าไปดูฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าแสงฝั่งนี้อาจจะอ่าเยอะนิดหน่อยนึงนะคะ ในส่วนตัวนี้ด้านข้างนะคะ ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกมองข้างของเรา นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวขอปิดสวิตช์แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ก็เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมัน แล้วก็เข้าคาแคร์อีกหนึ่งรอบ ก็สามารถส่งมอบได้แล้วนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอก กระจังหน้าสีโครเมียมของเรา ตัดกับตัว อ่า สี เขาเรียกว่าสีอะไร สี สีออกเทาๆอะเนาะ <laughs> อ่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วไปดูในส่วนของตัวแม็กกับยางนะคะ นี่นะคะ แม็กยางนะคะ ตัวยาง ไซส์ยางขนาดยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ จะเป็นขอบ สิบหก ของเรา นี่สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ CAB four นะคะ ซึ่งจะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะ แล้วในส่วนของตัวไฟ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ มากับกระจกมองข้างของเราเลย อ่า ตัวนี้นะคะ นี่ภายในของตัวเกียร์ออโต้ของเรา ตัวนี้เลย นี่นะคะ เกียร์ออโต้ตัวนี้สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้เหมือนกันนะ ถ้าลูกค้าต้องการขึ้นเขาหรือว่าลงทางลาดชันจะสามารถทดเกียร์ได้ ปรับเป็นโหมดเกียร์ธรรมดาก็ได้ค่ะนะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับตัวเกียร์ธรรมดาอยู่ในตัวรถเลยนะ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใส่ของนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่พวกกระเป๋านะคะ กระเป๋าคู่มือรถเนาะ ไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือไฟฉุกเฉิน นี่นะคะ เดี๋ยวปิดอีกทีนึง สีนี้จะเป็นสีเทาแลมโบที่หลายๆคนจับจ้องมองกันอยู่นะคะว่าสีตัวเกรด Lda ตัวนี้ถ้าเป็นสีเทาแลมโบจะมาแบบไหน อันนี้ก็คือปุ้มอัดจากกล้องสดของตัว iPhone นะคะ มาแบบนี้เลยค่ะนะ สีเทาแลมโบจะมีในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตอนปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นสีดำเนาะ แต่ตอนนี้สีดำจะไม่มีแล้ว จะเปลี่ยนเป็นสีเทาแลมโบแล้วก็สีบรอนซ์เงิน มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ขาวถ้าเป็นสีประตูทรงต่ำแบบนี้จะไม่ใช่ขาวมุกนะคะ จะเป็นขาวไซบีเรียนของเรา อ่า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะ มีให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยว ไฟสีส้มนั่นคือไฟเลี้ยวนะคะ แล้วส่วนตัวนี้ก็คือไฟตัดหมอกนะคะ อ่า กระจังหน้าเห็นไหมมันจะมี Kevlar เหมือน Kevlar อยู่นะคะ ตัวนี้นะ กระจังหน้าสีโครเมียม แล้วก็มาตัดกับสีเทาของเรา นี่นะคะ สวยหรูหราแน่นอนค่ะลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถสีนี้อยู่อยากดูรีวิวนะคะ ปุ้มก็อาจจะรีวิวแบบบ้านๆไปหน่อยนึงนะคะ ลูกค้ายังไงก็ฝากกดติดตามของอ่าช่อง YouTube ของปุ้มด้วยนะคะเนาะไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่กดดูเข้าไปดูรีวิวของตัวรถได้นะคะ อยากให้ดูรุ่นไหนยังไงสามารถอ่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ว่าอยากดูรุ่นไหนอ่าย้ำในส่วนของตัวราคานะคะ ตัวนี้เกรด Lda Auto นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นหกพัน บาท มีให้ลูกค้าเลือกอยู่ สอง สีนั่นก็คือสีเทาแลมโบแล้วก็สีบรอนซ์เงิน แล้วในส่วนสีขาวนะคะ จะเป็นขาวไซบีเรียน ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทของเรานั่นเองนะคะ โอเค ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของปุ้มด้วยนะคะ ไว้จะมารีวิวให้ดูใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ